ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-service.diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ โดยผมนายประสิทธิ์ชัยสนองพัฒน์เป็นผู้บรรยายตลอดคลิปนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันเลยกับคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแอร์บ้านแบบติดผนัง ที่มีอาการคือเปิดเบรกเกอร์แล้วเนี่ยคอยล์ร้อนเนี่ยทำงานทันทีนะครับ โดยที่คอยเย็นข้างในเนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้พัดลมเนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้หมุนซะด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นอาการนี้ที่เราแนะนำไปแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือให้คุณเปิดฝาครอบของตัวในเนี่ยออก แล้วก็ดูที่แผง control แล้วก็เอาไขควงเนี่ยเคาะที่รีเลย์ contactor นะครับ คราวนี้ในกรณีแบบเนี้ยเวลาเราเคาะเนี่ยบางครั้งเนี่ยของบางท่านเนี่ยลูกค้าของเราเคาะแล้วเนี่ยหายนะครับ คือใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะแต่ในบางเคสหรือหลาย ๆ เคสเนี่ยเคาะแล้วเนี่ยใช้ได้วันสองวัน แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับ ก็เคาะใหม่ก็ใช้ได้อีก ก็ 2-3 วัน ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแก้ไขที่ต้นเหตุกันแล้วนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าคุณต้องเปลี่ยนเจ้ารีเลย์ตัวเนี้ยตัวเดิมออกนะครับ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยหน้า contact เนี่ยเริ่มค้าง ซึ่งมันเป็นไปได้นะครับสำหรับแอร์บ้านติดผนังเนี่ยทุกยี่ห้อนะฮะคุณอย่าลืมนะครับว่าไอ้ contact เนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยตัว contact เองเนี่ยมันจะไปติดอยู่ตรงในตำแหน่งที่ต่อไฟ 220 ให้ออกไปเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาในขณะที่แอร์กำลังทำงานอยู่นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าคอมเนี่ยยังทำงานนะเพราะฉะนั้นเมื่อมัน ต่ออยู่นานๆแบบนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับเวลาเราเปิดแอร์ มันนานกว่านั้นบางที 6 ชั่วโมงขึ้น 8 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้น contact เนี่ยมันก็เอ็นเอียงไปทางการต่อมากกว่า พอเวลาตัดปุ๊บ ก็ไม่คืนเพราะว่าหน้า contact เนี่ยมันเป็นโลหะ นะครับเราลองนึกดู มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราเคาะเนี่ยทีแรกเนี่ยมันก็อาจจะได้นะครับ แต่ถ้าใช้ไปไม่นานเนี่ยแล้วมันเป็นอีกเนี่ยคือไม่นานเนี่ยหมายถึงว่า2หรือ3วันนะครับแล้วเป็นอีกเพราะฉะนั้นเราก็ มาเปลี่ยนมันออกซะนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไปดูวิธีการเปลี่ยนกันนะฮะ โดยเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน นั่นก็คือคุณต้องมีหัวแร้ง เพื่อสำหรับที่จะ เอา อุปกรณ์ออก นอกจากหัวแร้งเนี่ยแล้วคุณก็จะต้องมี ที่ดูดตะกั่ว หรือไม่ก็ซีลนะครับที่ซับตะกั่วออก จากบนบอร์ดบนปริ้น นะฮะมี2อย่างนี้แล้วคุณก็เปลี่ยน นะฮะ ผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันมี2อย่างนะฮะที่เปลี่ยน อย่างแรก ก็คือคุณเปลี่ยนตัวเดิมออกเลยแล้วใส่ตัวใหม่เข้าไป โดยที่คุณต้องไปเตรียมนะครับหาซื้อตัวใหม่มาก่อน มันอาจจะหาซื้อยากสักหน่อยหนึ่ง สั่งตามเว็บไซต์น่าจะมีอยู่นะครับ ยี่ห้อก็ที่เรารู้จักกันดีนะครับนะยี่ห้อของ omron นะฮะซึ่งมีขายอยู่ตามหน้าเว็บไซต์เนี่ย ตัวละกี่บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจคุณลองไป search แล้วก็ค้นหาดูนะฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิธีการเอาออก มันก็คือคุณก็ถอดมันออกนะจี้ตะกั่วให้ละลายแล้วก็ดูดตะกั่วออกแล้วก็ค่อยๆเอาตัวเดิมออกใส่ตัวใหม่เข้าไป ซึ่งนั่นก็คือวิธีแรกนะฮะ ส่วนวิธีที่2นั่นก็คือ คุณ ต้องไปหาไอ้รีเลย์ magnetic ตัวเนี้ย ซึ่งเป็น contact เป็นตัวผู้ นะฮะ ซึ่งมี2หน้า มี4 contact หมายถึงว่า contact หนึ่งเนี่ย เป็นขดลวด และอีก contact คู่อีก contact หนึ่งก็คือเป็น หน้าสวิตช์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ คอยเย็นของ แอร์แบบติดผนังเนี่ยส่วนใหญ่รีเลย์หรือขดลวดเนี่ย มักจะเป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องหารีเลย์ที่เป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะครับที่เป็นขดลวดนะที่เป็น DC แล้วก็หน้า contact เนี่ย ต้อง ทนกระแสได้อย่างน้อย 20 แอมป์ขึ้นไปนะครับลองดูตัวอย่างใน ที่ผมแสดงไว้นะครับเป็นแบบนี้ อาจจะหายากสักนิดนึงแต่ว่าลองหาดูก่อน หรือไม่ก็คุณก็ถ้าเกิดเคยซ่อมแอร์มาบ่อยๆเนี่ยคุณก็อาจจะมีไอ้พวกรีเลย์แมกเนติกเนี่ยจากแผงเก่าๆก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับถ้ามั่นใจว่ามันใช้ได้เราก็เปลี่ยนออก เท่านั้นเองนะฮะ นะครับส่วนวิธีที่2เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปต่อไปเราเอาวิธีแรกก่อนนะฮะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่จบง่ายๆคือถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย แล้วยังเกิดอาการเปิดเบรกเกอร์ แล้วคอยล์ร้อนทำงานอีกทันทีเนี่ย ก็แสดงว่าเราต้องไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วหายจบก็จบที่ขั้นตอนนี้ ผมจะมีวิธีการอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ วิธีการเปลี่ยนเจ้ารีเลย์แมกเนติกเนี่ยแบบที่2แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายเนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อก็เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็ ดูวิธีการถอด ของรีเลย์แมกเนติกตัวนี้การเปลี่ยนไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลัง โอเคนะครับ ครับ คราวนี้เราก็มาสวมวิญญาณเป็นช่างซ่อมวิทยุโทรทัศน์กันชั่วขณะ นะฮะ วิธีการคือเราจะเอาเจ้ารีเลย์นะครับ รีเลย์ contactor ตัวนี้ออกนะฮะ นะครับ ดูใกล้ๆตำแหน่งมันก็คืออยู่ตรงนี้ เราจะเห็นว่า นี่นะครับนะฮะ4จุดที่เราจะต้องเอาตะกั่วออก นะครับ1 2 3 4ด้านล่างเป็นจุดของขดลวดนะครับ ด้านบนเป็นจุดของ contact นะครับซึ่งจะต่อไฟ220นะครับจากด้านนี้ออกไปหาคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าดูจากด้านหน้า ก็คือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ดูตำแหน่งกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็มา เอาตะกั่วที่เชื่อมอยู่เนี่ยออกโดยใช้หัวแรงกับที่ดูดตะกั่วนะฮะ สำหรับขั้นตอนนี้หลายๆท่านก็คงจะพอทำกันได้แล้วนะครับนะฮะ ถ้าเกิดมันยังติดตรงไหนเราก็เอาตะกั่วเอาหัวแรงเนี่ยไล่เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับเราก็ถอดออกมาแล้ว นะครับ เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามันจะแยกเป็น ขา 1 2 เป็นขดลวดนะครับแล้วก็ 3 4 เป็นหน้าคอนแทคสำหรับต่อไฟไปให้ คอมเพรสเซอร์นะครับ220 โวลต์ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราจะหาตัวแทนมาใหม่เนี่ยถ้าเราไม่ได้ของแบบเดิมมาเนี่ยเราก็ไปหารีเลย์ที่ขดลวดเป็นไฟ 12 โวลต์แล้วก็หน้าคอนแทคเนี่ย ทนกระแสได้ต้องไม่ต่ำกว่า 20 แอมป์นะครับนะฮะ ตามที่สเปค ที่เขาเขียนไว้ ส่วนใหญ่ก็เป็นของยี่ห้อ omron นะฮะแต่ก็ยังมีอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร เพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้มันหาซื้อไม่ได้ทั่วๆไปฮะนะครับ เราก็เอาตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ขามันจะบังคับอยู่แล้ว
ก็ดันขึ้นมานิดนึงนะ จากนั้นเราก็บัดกรีให้ครบทั้ง4จุด
เสร็จแล้วเราก็ไป ทดสอบ การใช้งาน จากนั้นเราก็ทดสอบการใช้งานนะครับว่าโอเคไหม นะครับ ก็ ผลที่ทำออกมาก็คือใช้งานได้ตามปกตินะครับ เมื่อเปิดเบรกเกอร์ ก็ยังไม่มีการทำงานก่อนนะครับของคอมเพรสเซอร์ เราลองกดปิด เราลองเปิดใหม่ ก็หวังว่า คงทำกันได้นะครับ ท่านที่เคยทำแล้วเนี่ยหรือเคยผ่านการซ่อมอะไรมาแล้วไม่ว่าจะเป็น ซ่อมพวก ทีวีหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะแลดูว่ามันง่ายนะครับแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยทำเลยเนี่ย ก็อาจจะ ลำบากหรือยากนิดๆหน่อยๆในตอนเริ่มต้นนะครับแต่ก็ว่าไม่มีอะไรยากนะฮะก็ถอดตัวเก่าออกแล้วก็ถอดใส่ตัวใหม่เข้าไปแค่นั้นก็จบ นะครับก็หวังว่าคงจะพอเป็นแนวทางนะครับให้ท่านได้ แก้ไขเบื้องต้นได้นะครับสำหรับอาการ ที่เกี่ยวกับ เปิดเบรกเกอร์แล้ว คอยล์ร้อนทำงานเลยนะครับจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอาการยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะก็หมายความว่าเราต้องไปต่อ อีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งนั่นก็คือเราต้องมาไล่วงจรว่าไอ้ไฟที่จ่ายมาให้ขดลวดเนี่ย มันจ่ายมาจากไหน คือมันน่าจะหรือจ่ายไฟให้ขดลวดอยู่ตลอดเวลานะครับคอยล์ร้อนมันก็เลยทำงานเลย เรามาไล่กันต่อที่คลิป ต่อไปนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่านทุกๆท่าน ทุกๆคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดี